สวัสดีค่ะ นี้เป็นไฟมุม เอ อี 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 แปดศูนย์ถึงแปดสอง นะคะ คู่ละ หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะคะ ฟรีส่ง ฟรีส่งเอกชนไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ เป็นงานนำเข้าจากไต้หวัน ยี่ห้อ TYC นะคะ Toyota Corolla ปี หนึ่งเก้าแปดหก ถึง หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะคะ โคโรล่าซีดานนะคะ ดวงเดียว อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ นะคะ ดวงเดียว ห้าร้อยห้าสิบ ฟรีส่งเอกชนเหมือนกันนะคะ ข้างหลังมีขั้วไฟแถมให้พร้อมเลยนะคะ มีขั้วไฟ ใครใช้ เอ อี หรือว่า อี อี ปี แปดศูนย์ แปดหนึ่ง หรือ แปดสอง อยู่นะคะ แนะนำเป็นไฟมุมคู่นี้นะคะ โคโรล่า หนึ่งเก้าแปดหก หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะคะ สนใจโทรมาได้เลยนะคะ หรือไม่ก็คอมเมนต์มานะคะ ศูนย์เก้าสามห้าหนึ่งสี่สี่เก้าหกหนึ่ง ค่ะ